ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะครับ
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ท่านพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่รักและเคารพทั้งหลาย จงยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเถิด การยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้านั้น คือการปฏิบัติตามคำสั่งใช้ แล้วออกห่างจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ทรงห้ามเอาไว้ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย ในปีฮิจเราะห์ศักราชที่ 1446 ซึ่งนี่ก็เป็นเดือนสุดท้าย นั่นก็คือเดือนซุลฮิจญะห์ วันที่2เดือนซุลฮิจญะห์ตามการประกาศของท่านจุฬาราชมนตรี ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ หลายๆคนหลายๆท่านมักที่จะหลงลืมในช่วงสัปดาห์ที่เป็นสัปดาห์แรกของเดือนซุลฮิจญะห์ เพราะเราอาจจะไม่ได้มีข้อสังเกตอันใด ที่ทำให้เรานั้นมีความกระตุ้นเตือนถึงการประพฤติดีการปฏิบัติดีในช่วงของต้นเดือนชะวาล แต่ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ ให้เราลองสังเกตเถอะครับว่า ถ้าหากว่าเราได้ยินข่าว เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ มีการไปส่งฮุจญาจที่สนามบิน เราได้ยินข่าวถึงการเดินทางของคนที่จะไปในพิธีฮัจญ์นั้นเมื่อเรารู้เช่นนี้ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับให้เราเตรียมตัว ให้เราเตรียมความพร้อม ต้อนรับเดือนซุลฮิจญะห์ที่มันกำลังจะมา ประหนึ่งดังกับเรานั้นได้รู้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเดือนรอมฎอน ที่นบีบอกว่าใครก็ตามที่ดูในช่วงหรือว่ารับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับช่วงของเทศกาลแห่งการกระทำความดีแล้วเขามีความรู้สึกตื่นเต้น เขามีความรู้สึกดีใจ นั่นแหละครับจะทำให้เขานั้นไม่หลงลืมในช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาพิเศษ ท่านพี่น้องครับในหนึ่งปี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าให้เดือนรอมฎอนมาเป็นซัยยิดุชชูฮูร เป็นนายของบรรดาเดือนต่างๆซึ่งปฏิบัติความดีในเดือนนั้นก็จะได้รับผลบุญมากกว่าเดือนอื่นๆเช่นเดียวกันท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายในหนึ่งปี อัลลอฮ์ก็จะให้ในรอบสัปดาห์นั้นก็คือวันศุกร์ ซึ่งถือว่าเป็นซัยยิดุลอัยยาม วันศุกร์จะเป็นวันที่เป็นนายของบรรดาวันต่างๆเป็นวันที่พวกเราทุกคนจะต้องมารวมตัวกันที่มัสยิดและท่านพี่น้องครับจะสังเกตเถิดครับว่า ความดีต่างๆที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าให้กับมนุษย์นั้น มักจะมารวมตัวกันในการที่จะกระทำความดีเช่นวันศุกร์ก็มีญะมาอะห์มีจุมอะห์ที่เรานั้นจะต้องทำกัน ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับในช่วงต้นของเดือนซุลฮิจญะห์ ซึ่งถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีที่สุดในรอบปี สัปดาห์ที่ดีที่สุดในรอบปีนั้นมีอยู่2สัปดาห์ด้วยกันนั่นก็คือสัปดาห์สุดท้ายของเดือนรอมฎอน ซึ่งเวลากลางคืนจะเป็นเวลาที่ดีที่สุด สัปดาห์ที่ดีที่สุดในรอบปี ก็คือต้นของเดือนซุลฮิจญะห์นั่นก็คืออยู่ในช่วงของเวลากลางวัน มันมีความเชื่อมโยงและก็มีความเกี่ยวข้องกัน ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายอามานที่ดีที่สุด อามานที่ดีที่สุดที่เราจะนับ ที่อยู่ในขณะต้นของเดือนซุลฮิจญะห์ อามานที่ดีที่สุด ถ้าเราจะนับจากอามานที่ใหญ่ที่สุด จนกระทั่งถึงอามานที่เล็กที่สุดท่านพี่น้องครับ แน่นอนเหลือเกินถ้าเรามานับกัน 5-6 อามานที่จะต้องทำในช่วงของต้นเดือนซุลฮิจญะห์ เชื่อเหลือเกินว่าไม่มีใครสักคนเดียวที่จะปฏิเสธว่า อามานทั้งหมดฉันทำไม่ได้เลย ดังนั้นท่านพี่น้องครับ อามานที่ใหญ่ที่สุด ในช่วงของต้นเดือนซุลฮิจญะห์ คืออะไรครับ อัลฮัจญ์ อามันที่ใหญ่ที่สุดในช่วงของต้นเดือนซุลฮิจญะห์ก็คือการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เราทำได้ไหม ถ้าปีนี้ทำไม่ได้ไม่เป็นไร ทำอามันรองลงมา เราอย่าได้ ทำอะไรไม่ได้เลย อามันใหญ่ ทำไม่ได้อย่างหนึ่งก็ต้องทำอีกอย่างหนึ่ง ให้เราลองสังเกตดูต้นเดือนซุลฮิจญะห์ท่านพี่น้องครับ จะเป็นสัปดาห์ที่พวกเราทุกๆคนเนี่ยรับรู้ ปีนี้ถ้าหากว่าใครเดินทางไปทำฮัจญ์ได้ไปท่านพี่น้องนั่นเป็นอามันที่ประเสริฐที่สุด ในช่วงของต้นเดือนซุลฮิจญะห์ อามันที่รองลงมา อุฎฮิยะห์ เชือดกุรบัน อามันที่รองลงมาถือศีลอด อามันที่รองลงมาการละหมาดสุนัต ให้ได้มากที่สุดอามันที่รองลงมาท่านพี่น้องครับซิกรุลลอฮ์อัซการ ซึ่งอามันสุดท้ายนี่ไม่คงจะไม่มีใครกล้าปฏิเสธนะว่าฉันทำไม่ได้ เพราะถือว่าเป็นอามันที่น้อยที่สุดแล้ว ถ้านึกถึงอัลลอฮ์ไม่ได้นี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วเกี่ยวกับอามัน ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าสอนให้เรารู้ ว่าในช่วงของเดือนวันเวลาต่างๆใน10วัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเราว่ามามินอายามินอัลมาลุอามัลุสซอลิฮฟีฮาอะฮับบุอิลัลลอฮิมินฮาซัลอายาม ใช้คำว่าฮาซัลอายามอายามมีแสดงว่าหลายวัน ท่านนบีบอกว่าไม่มีอามันซอเลห์ใด หมายถึงการกระทำความดี ที่อัลลอฮ์จะรักมากที่สุด นอกเหนือไปกว่าอามันที่ถูกกระทำในช่วงของฟีฮาซันอายาม คำว่าฮาซันอายามนี้ก็หมายถึง อาชาระ อายามมีนัดดุลฮิจญะห์ งั้น อาชาระอายามมินดุลฮิจญะห์10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ อามันดีที่เราเคยทำอยู่เราจะต้องเข้มงวดมากกว่าเดิม ทำให้ดีมากกว่าเดิม สิ่งใดที่เรากระทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอดที่เรากระทำกันอยู่เป็นประจำทุกวันจันทร์วันพฤหัสพอเข้ามาตั้งแต่เดือนซุลฮิจญะห์ท่านพี่น้องครับ สามารถที่จะกระทำได้ ตั้งแต่ต้นเดือนซุลฮิจญะห์เลยจนกระทั่งถึงวันที่9แต่เอาละ เราอาจจะมีอุปสรรค วันที่1วันที่2อาจจะบวชไม่ถนัดเพราะยังทำงานอยู่ แต่ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายเมื่อถึงวันที่9ขอ1วัน ขอ1วันที่วันเรานั้นจะต้องสละ เสียสละเลยท่านพี่น้องครับ ในการที่จะต้องทำให้ได้ซึ่งการถือศีลอด ในวันที่9เพราะถือว่าเป็นวันที่ดีที่สุดในรอบปี เราอยากที่จะอามันอยากที่จะกระทำการถือศีลอดในวันที่ดีที่สุดในรอบปี ขอสักวันหนึ่ง วันที่หนึ่งบวชไม่ได้วันที่สองบวชไม่ได้สามบวชไม่ได้สี่บวชไม่ได้ท่านพี่น้องครับถึงวันที่9ต้องบวชให้ได้ นั่นคือความตั้งใจของเราเลย และถ้าจะเข้าเรานั้นเป็นหัวหน้าครอบครัวท่านพี่น้องครับ พาลูกพาภรรยาของเราบวชให้ได้ในวันที่9เดือนซุลฮิจญะห์ ซึ่งตรงกับวันอาราฟะห์ วันที่บรรดาฮุจญาจเขาไปรวมตัวกันอยู่ที่ทุ่ง วูกูฟหรือที่ทุ่งอาราฟะห์นั่นเอง ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย ทำไมต้องเข้มงวดเกี่ยวกับวันนี้ เพราะถือว่าเป็นวันที่ชัยฏอน อ่อนแรงที่สุด ในรอบปีนบีได้กล่าวว่าในขณะที่บรรดาฮุจญาจ ในขณะที่บรรดาคนที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์เขาวูกูฟกันอยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์ท่านพี่น้องครับจะเป็นช่วงเวลาที่ชัยฏอนนั้น อ่อนแรงที่สุด ดังนั้นในช่วงที่ชัยฏอนอ่อนแรงเราเนี่ยจะต้องไม่อ่อนไปกับมัน เราจะต้องเข้มงวดมากขึ้นเราจะต้องขอดุอามากขึ้นตั้งแต่บะดะซะวาล หลังจากเวลาซูรีไปแล้วท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ บรรดาซะลาฟุสซอเลห์ นักวิชาการต่างๆได้บันทึกเอาไว้ว่าบรรดาซะลาฟุสซอเลห์ เขาพยายามที่จะเขียนดุอา จดดุอาจดบันทึกไว้เลยว่าจะขออะไร ตั้งแต่ตะวันคล้อยของวันที่9เดือนซุลฮิจญะห์จนกระทั่งกูรูบิชัมส์ ดวงอาทิตย์ตก ถึงแม้ว่าวันนี้ท่านพี่น้องครับเราจะไม่ได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์แต่ความเชื่อมโยงระหว่างเรากับคุจญาตที่เดินทางไป นี่คือความหมายความสำคัญที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าให้กับพวกเราทุกๆคน เราไม่ได้ไปทำฮัจญ์แต่ก็ต้องพยายามทำตนครองตนเหมือนกับคนไปทำฮัจญ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ตั้งใจที่จะทำอุฎฮิยะห์ทำกุรบาน ท่านพี่น้องครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกว่าฟัลยุมซิก ให้หยุดให้ยึด ให้พอ กับการตัดผมการตัดเล็บ มินัชชะริฮิวะอัซาฟิริฮิ ผมของเขาเล็บของเขาให้งดเอาไว้สำหรับคนที่มีเจตนาที่จะทำอุฎฮิยะห์ เช่นเดียวกันท่านพี่น้องครับ ในขณะที่คุจญาตของอิหรอม สิ่งดังกล่าวเหล่านี้ก็เป็นข้อห้ามสำหรับพวกเขาเช่นกัน ดังนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าต้องการให้เรามีความเชื่อมโยง สำหรับคนที่ไม่ได้ไปทำฮัจญ์กับคนที่เดินทางไปทำฮัจญ์ให้มีอามานที่ใกล้เคียงกัน และมีโอกาสที่เรานั้นจะเป็นบุคคลที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจะทรงรักและทรงรับอามันของเราเช่นกัน ดังนั้นท่านพี่น้องจะลองสังเกตดูได้ ในวันที่9วันอาราฟะห์พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเรียกมวลเหล่ามาลาอิกะฮ์มาดูนี่มาดู อิบาดีมาดูบ่าวของฉัน ที่เขาอุตสาหะที่เขาอดทน อยู่กับความยากลำบากมาดูทรงผมของเขา ที่เขาไม่ได้ใส่ใจว่ามันจะต้องอยู่ในทรงแสกกลาง ทรงหวีเป๋ทรงหวีเสยท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ ทุกคนขมักเขม้นในการที่จะขอดุอาดังนั้นท่านพี่น้องครับเราเป็นส่วนหนึ่ง ที่อยู่ในวันอาราฟะห์ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในเมืองไทย ก็ให้เราทุกๆคนนั้นได้มีความพยายาม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มันเป็นอามานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทรงรักมากที่สุด ซอฮาบะห์ก็ถามว่าอามานที่ถูกทำใน10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นี้ ดีกว่าการออกญิฮาดกะนั้นหรือท่านรอซูลุลลอฮ์ วะลันญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ ท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่าวะลันญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ ดังนั้นการทำความดีใน10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ท่านพี่น้องครับ ดีกว่าการออกญิฮาดดีกว่าการออกไปสู้รบในสงครามของพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าอิลลารอจุลุนรอยา อิลลารอจุลุนคอรจาบินัฟซิฮิวะมาลิฮิ ยกเว้นแต่ว่า คนที่เขาออกไปด้วยกับตัวของเขาเองไม่ได้มีใครบังคับ วะมาลีฮิแล้วก็นำทรัพย์สินของเขาออกไปในสงครามของอัลลอฮ์ ฟะลัมยุรญะมินดาลิกะบิชัยอินแล้วเขาก็ไม่ได้กลับมาอีก นอกจากคนนี้แหละ ที่เขานั้นจะเป็นผู้ที่ ดีกว่าประเสริฐกว่าคนที่ทำอามันที่ซอและห์ในช่วงของ10วันแรกในเดือนซุลฮิจญะห์ ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ ฮัจญ์เนี่ยเป็นอันดับแรก ในต้นของเดือนซุลฮิจญะห์ที่เราทุกๆคนท่านพี่น้องต้องมีเจตนา ต้องมีดุอา บางคนบอกว่าฉันทำงานเดือนเดือนหนึ่งไม่กี่บาทเมื่อไรฉันจะได้ไปทำฮัจญ์ ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ หยอดไว้เลยวันละบาทจะหยอดได้สัปดาห์ละ5บาทสัปดาห์ละ50บาทยังหยอดได้ท่านพี่น้องครับนี่คือเจตนาที่เรามี ส่วนโอกาสที่เราจะได้ไปท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับอัลลอฮฺอักบัร ดูยูฟุรเราะห์มานไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ไปท่านพี่น้อง ลองนึกดูเถิดคนที่เขามี100 ล้านคนที่เขามี10 ล้านคนที่เขามี1 ล้านท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายยังไม่ได้ไปอีกเยียบอีกเพียบเลย นั่นเขาไม่ได้มีความสามารถนะครับในด้านของทรัพย์สิน เงื่อนไขของการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ สุขภาพดีสตังมีไปได้แล้วท่านพี่น้องครับ วันนี้คนที่อากีแล้วคนที่บาลีกแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งบาลีกเรื่องของทรัพย์สินบาลีกเรื่องของสุขภาพเยอะแยะท่านพี่น้องครับ แต่ยังบอกว่าฟัรดูของฮัจญ์ลิตตารอคียังปะวิงเอาไว้ได้ เหิมเปิมไปกว่านั้นบางคนยังบอกว่ารอซูลุลลอฮ์ยังประวิงเวลาไว้เลย ฮัจญ์ลงมาในปีที่9นบีไปปีที่10นี่ไงนบีประวิงเวลาเอาไว้ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย อย่าได้เข้าใจอัลลอฮ์ผิด อย่าได้เข้าใจรอซูลผิด ถ้าหากว่าเราเข้าใจอัลลอฮ์ผิดซูอุซัน มีความคิดที่ไม่ดีมีทางคิดในแง่ลบต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าแล้วเราก็จะออกห่างความเมตตาของพระองค์ หรือแม้กระทั่งเรามองเจตนาของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผิดเพี้ยนไป โดยที่เราขาดประวัติศาสตร์ รู้แต่ฟิกรู้แต่ชะรีอะห์ แต่ไม่เรียนประวัติศาสตร์ ไม่ได้รู้ว่าประวัติศาสตร์นั้นถูกบันทึกไว้อย่างไรแล้วไม่ได้เอาฮิกมะห์ เมาอิซะห์ วิทยาปัญญาหรือแง่คิดที่ได้จากประวัติศาสตร์มาท่านพี่น้องครับเราจะเข้าใจผิดทันที ชะรีอะห์จะไม่เกิดถ้าเหตุการณ์ไม่เกิดขึ้น ประวัติศาสตร์มีส่วนสำคัญในการกำหนดการปฏิบัติของบรรดามุสลิมีนดังนั้นท่านพี่น้องครับ การศึกษาประวัติศาสตร์จึงมีความจำเป็นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่อาจที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ได้ในปีนั้น ก็เนื่องด้วยจากปีฮิจเราะห์ศักราชที่8อิซาจาอะนัศรุลลอฮิวัลฟัต เมืองมักกะถูกเปิดได้เป็นเมืองอิสลามท่านพี่น้องครับละแวกใกล้เคียงกับอาณาจักรอิสลาม หลั่งไหลเข้ามาเรียนรู้ อิสลาม นี่คือประเด็นหนึ่งที่นักวิทยานักประวัติศาสตร์ได้เขียนเอาไว้ ว่าแน่นอนท่านรอซูลุลลอฮ์คือประมุขสูงที่สุดในอิสลามจำเป็นจะต้องอยู่ สร้างความเชื่อมั่นและสร้างความเข้าใจและอีกอย่างหนึ่งท่านพี่น้องครับ มาชาอิรฮัจญ์ ไม่ได้อยู่ที่มักกะฮ์อย่างเดียวขั้นตอนการปฏิบัติฮัจญ์ทั้งหมดไม่ได้อยู่ที่มักกะฮ์อย่างเดียวไปที่ไหนครับออกไปที่มีนามีนาไปอาราฟะห์อาราฟะห์ไปมุสดาลิฟะห์มามุสดาลิฟะห์มาจุมารอต ขั้นตอนทั้งหมดนี้สถานที่ต่างๆท่านมีทั้งที่รักและเคารพทั้งหลาย ยังไม่มีตัรวียะห์เลย ยังไม่มีการเตรียมสุขลักษณะห้องน้ำห้องท่า ยังไม่มีการเตรียมเอาไว้ถ้ารอซูลุลลอฮ์เป็นอามีรุลฮัจญ์ในปีแรก อะไรเกิดขึ้นท่านพี่น้องครับ ความโกลาหลความสกปรกความวุ่นวาย แน่นอนจะเกิดขึ้นแต่เมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางไปในปีฮิจเราะห์ ศักราชที่10เข้าปีที่2แห่งการวะฮีฮัจญ์ท่านพี่น้องครับอบูบักรอัสซิดดีกอาลีอิบนุอบีตอลิบไปจัดเตรียมสถานที่เอาไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับคนเดินทางกับท่านนบีเรือนแสนในฮัจญ์ครั้งแรกและฮัจญ์ครั้งสุดท้ายของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถ้าเรารู้เราเข้าใจท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ เราจะไม่ประวิงเวลาไว้เลยอัลลอฮ์บอกว่าวะอุติมมุลฮัจญะ วัลอุมเราะตะลิลลาฮิท่านทั้งหลายเร่งทำให้สมบูรณ์เถิด ซึ่งการประกอบพิธีฮัจญ์และการทำอุมเราะห์เพื่ออัลลอฮ์ตะอาลา ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ ฮัจญ์ เป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ ทำไมต้องพูดเช่นนี้ครับท่านพี่น้อง ฮัจญ์เป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ที่จะบังคับ ให้มนุษย์ที่มีความสามารถไปต้องไป ฮัจญ์เป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์วะลิลลาฮิอะลันนาส ฮิจญุลบัยติมันอิสตะตออิลัยฮิซะบีลา อัลลอฮ์ตรัสไว้ในอัลกุรอานว่าฮัจญ์เป็นสิทธิ์ของพระองค์ที่จะบังคับอาลันนาส บังคับมนุษย์ทุกคนที่มีความสามารถในการที่จะเดินทางไป ท่านพี่น้องครับ ตั้งใจ เจตนาและดุอาจะมีส่วนที่ทำให้เรานั้นได้มีโอกาสเป็นดุยูฟุรเราะห์มาน และอย่างน้อยที่สุดวันนี้ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้เดินทางไป เราอยู่ในช่วงต้นของเดือนซุลฮิจญะห์ท่านพี่น้องครับทำอามานให้เยอะๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการถือศีลอดในวันที่9วันอาราฟะห์นั่นเองอะกูลูกอลีฮาดาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. الله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اتقوا الله، أوصيكم وإياي أولا بنفسي بتقوى الله لطاعته لعلكم ترحمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات
آمين.
والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب القبر وفتنتهما ومن عذاب النار.
آمين.
اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
واهدنا وقومنا وأسرتنا إلى صراط مستقيم.
آمين.
وانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
وانصرنا على القوم المنافقين.
آمين.
وانصرنا على قوم الفاسقين برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
آمين.
واجعلنا للمتقين إماما. واجعلنا للمتقين إماما.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة
آمين.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
وأدخلنا الجنة مع الأبرار.
آمين.
يا عزيز يا غفار يا رب العالمين.
آمين.
عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا بالصلاة.